สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูเกมสุดมันสุดตึงกันนะครับ รับรองว่าวันนี้มันแน่นอนครับผม ตอนนี้เรายืนมาด้วยเอ็มบัปเป้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นโรนัลโดครับผม โรนัลโดจอมโขกนะครับผม แล้วก็มียามานนะครับผม เอาตัดกันเลยครับผมมาที่ โทนี่โครสครับเปดี้เปดี้ไหลมาที่คาวิชาครับลองหนึ่งที่ไหลเข้ากลางเปดี้โดนตัดได้ครับเนต้า เนต้าไหลตรงกลางโทนี่โครสทะลุช่องครับผม หลุดด้วยครับ บอลไม่ถึงโรนัลโดโอ้โหฮูริเกอร์มาตัดได้ เปิดขึ้นบนมาครับ เมสซี่ double touch หนึ่งที ไหลครับกลางไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นหมุนอยู่ตรงกลางสนาม หมุนไปหมุนมาหนึ่งรอบ หมุนจ่ายเข้ามาที่เดโกมาราโดน่าเบิ้ลไปที่ปีกครับผม ไหลกลับมาไมเคิลโอเว่น โดนเนต้าตัดครับโทนี่โครส เปิดเข้ามาตรงกลางครับผมบอลมาถึงกับจูดเบล จูดเบลมาถึงเลเอา เลเอาไหลมาที่เฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสเอ็ด crossing เข้าในมงเข้าไปครับ โอ้โห ยามาน ลามินยามานขึ้นนำแล้วครับผม 1-0 เล่นไว้ยึกยักหนึ่งทียึกยักหนึ่งทีเปิดข้ามฟากมงได้ครับผมโทนี่โครสมาที่เวลา เวลาไปที่ฟิลิปลามหมุนหนึ่งรอบ กลับมาโทนี่โครสหมุนหนึ่งรอบ จ่ายให้กับโรนัลโดโรนัลโดให้กับหลัง ออกขวามาเฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสหมุนหนึ่งรอบ จ่ายทะลุช่องไม่ผ่านครับผม ตัดได้ครับผม โอ้โห โดนสวน เมสซี่มาแล้ว มาแล้วเมสซี่มาด้วยความเร็ว มาด้วยความเร็ว มาด้วยความเร็ว เปิดเข้าในเปดี้ double touch ปั่นโค้งไม่ผ่านครับ โอ้โหบล็อกได้ลูกนี้ เกือบโดน อย่ามาโดนตัดได้ เปดี้ไหลเข้ากับคาวิชา คาวิชา double touch stunning โดนเซฟยิงอีกที โอ้โห บดไปครับลูกนี้ โอ้โห เกือบโดน บุฟฟอนครับ เตะออกมาจากเส้นประตู ลงไปโดนตัดได้ครับซิบา ซิบาที่โอเว่น โอเว่นเมสซี่ใช้ตัวบังไหลมาที่มาราโดน่าหมุนหนึ่งรอบหนึ่งกลับหลัง จ่ายเข้ากลางโดนตัดครับโรนัลโดโดนตัดคืน ซินบามาราโดน่าจ่ายพลาดครับโทนี่โครสหมุนหนึ่งรอบโทนี่โครสยังไงดีโทนี่โครสไหลมาจูดเบล จูดเบลจ่ายพลาดครับ เอายังได้อยู่ เลเอาทะลุช่องลูกนี้ไม่ผ่านโอ้โห two passing ไม่ผ่านครับผม เรดี้จ่ายผิดครับโดนโทนี่โครสตัดได้กลางสนามหมุนหมุนกลางสนามหมุนหมุนหนึ่งรอบ จ่ายไปฟิลิปลามฟิลิปลามจ่ายทะลุปีกมาเอ็ด crossing ไม่ผ่านโอ้โหโดนตัดได้ครับผม เปดรี้ไหลเข้ากลางมา วันทู เปดรี้ขึ้นไปที่คาวิชา คาวิชาหมุน ดึงกลับหลัง ดึงกลับหลัง จ่ายให้กับเปดรี้ เปดรี้ไหลเข้ากลาง ไมเคิลโอเว่น ดับเบิลทัช ยิงลูกนี้ โอ้โห โอ้โห อย่างสวย เรียบร้อยครับ ไมเคิลโอเว่น โอ้โห อย่างโหด อย่างตึงครับลูกนี้ มีภาพช้าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูภาพช้ากัน โอ้โห จ่ายไซก้อยมาครับ ดึงกลับหลัง ดับเบิลทัช โอ้โห แล้วก็ยิงเบาๆ เข้าเสียบมุมครับผม ดูอีกทีครับ จ่ายไซก้อยมา โอเว่น ดึงกลับหลังแล้วก็ดับเบิลทัช ปั่นเบาๆ โอ้โห หมดสิทธิ์ครับ โอเคครับ เริ่มกันใหม่ครับ เสมออยู่ 1-1 เวล่า เวล่าจ่ายไปกับโทนี่โครสไหลมาตรงกลาง จูดเบล จูดเบลครับ เลเอา เลเอาโดนตัด โอ้โห เลเอาเสียบอล มงกลับหลังครับ เฟดดี้ คาวิชา คาวิชา ดับเบิลทัชหนึ่งที คาวิชา โอ้โห ช้าไปนิดนึงครับผม ลูกนี้ กรรมการเป่ากรรมการช่วยครับผม ลูกนี้
Final del primer tiempo. Fue un primer tiempo interesante, bastante entretenido, con dos goles y un empate.
มาเริ่มกันต่อครับ ครึ่งหลังครับผม เขี่ยมาแล้วครับผม
El toque y arranca la
จูดเบลลิงแฮมครับ ไหลไปตรง โอ้โห มันตัดได้ครับผม
Messi.
เมสซี่ไหลมาตรงโอเว่น โอเว่น ดับเบิลทัชหนึ่งที คาวิชา ดับเบิลทัชหนึ่งที สตันนิ่ง โอ้โห โดนเซฟครับผม เคลียร์ครับ ต้องเคลียร์แล้วลูกนี้ โอ้โห จูดเบลลิงแฮมยังได้อยู่ครับผม ไหลมาที่เลเอา เลเอา เลเอาโดนตัดได้ เบนไวท์ จ่ายมาที่โอเว่น มาราโดน่าหมุนหนุนบังไม่ผ่านครับผม ลาโคจ่ายมาตรงกลาง โอ้โห ลายามาไม่ผ่านครับ ลงเข้าใน เวล่า เวล่าจิ้มมาไม่ผ่าน ติดเวดดี้ เวดดี้มาที่โอเว่น โอเว่น โอ้โห โดนฟิลิปลามครับ เคลียร์ออกมา โทนี่โครสไหลไปที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมมาที่ลาฟาล ลาฟาล เลเอา เลเอา โอ้โห เฮอร์นันเดสจะเปิดเขตครอสซิ่งลูกนี้โดนบล็อกทันครับผม ยังได้ลูกเตะมุมครับ โทนี่โครส โทนี่โครสขอเป็นเสาแรกกันครับผม เปิดไปเสาแรก เลเอาโฉบเข้ามา โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ หลุดเสาออกไปนิดเดียวครับผม
Es cierto, pero uno esperaba que como mínimo el remate fuera largo.
ซีแมนไหลมา เบคเคนบาวเออร์
Gilberto Silva.
ซิลบาจ่ายพลาดครับ บอลมาที่เฮอร์นันเดสครับผม ให้กับมาราโดน่ามาราโดน่าไหลไปที่เมสซี่ทำบอลลั่นครับ เคลียร์ออกไปโดย
Está quedándose con la pelota.
อาลาวโคครับเตะหลังไปก่อน เตะข้างไปก่อนนะครับผม เบนไว้ยึกยักอยู่ครับเบนไว้ โอ้โหมีการขยับเปลี่ยนตัวครับผม เราเปลี่ยนก่อนเลยครับ วินิซิอุสจูเนียร์มาแล้วก็โรดริโก้มาฮาแลนด์ครับมาแทนโรนัลโดครับผม แล้วก็ แฟรงค์เดยองครับผม ลงมาเล่นกลางแทนโทนี่โค้ดนะครับ เบนไว้อ้าวนี่มาตัวจี๊ดลงมาแล้วครับเขาส่งเนมาลงมาแล้วนะครับผม เบนไว้ยึกยักอยู่ครับถ่วงเวลาอยู่เบนไว้ยังไงดีเบนไว้เบนไว้ไม่ทุ่มสักทีขึ้นหลังไปเบนกันมาหวดยาวมา เนต้ามงได้ครับผมแฟรงกี้เดยองตัดได้ มาที่โรดิโก้โรดิโก้ไหลให้ กับฮาแลนด์ครับผมฮาแลนด์ฮาแลนด์ยังไงดีล็อกขึ้นหลัง ยิงไกลโอ้โห ฮาแลนด์ทำหมูหกครับลูกนี้
Hizo un gran esfuerzo.
ไม่ได้ครับผม ยิง stunning แต่แรกก็จบแล้วครับผมโอเว่นหมุนหนึ่งรอบโอเว่นจับยาว อาราโคบอกยิ้มครับลูกนี้อาราโคไหลมาจุดเบลจุดเบลไหลไปที่ จูเนียร์
Pasó muy bien.
ฮาแลนด์ย้อนหลังฮาแลนด์มาที่เดยอง เดยองมาที่โรดิโก้โรดิโก้เห็นว่างครับผมฟิลิปลามเอ็ดคอสซิ่งเอ็ดคอสซิ่งโชว์มาเสาแรกไม่ได้ครับผม
Zona peligrosa.
ยังได้อยู่ เวล่าเวเอล่าเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมรอเวล่าเติมลานันชิปไม่ติดครับปรากฏไม่ติด ยังได้อยู่ยังได้อยู่เดยองไหลมากลับไปที่เดยองเดยองออกข้างครับผมเฮอร์นันเดสเฮอร์นันเดสเอ็ดคอสซิ่งมามงคนเดียวเลยครับโอ้โห
Bellingham quedó por delante de
ล้ำหน้าครับลูกนี้โอ้โหได้ประตูแต่ว่าล้ำหน้าครับผม
El coraje con el que siguen
จีแมนครับผม
No se conforman con el
ซีแมน ออกขวาไปเบนไว
White.
เบนไวเข้าในครับผมโดนตัดได้ครับเวล่าเวล่าไหลมาที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ยึกยักหนึ่งทีดึงกลับฮาแลนด์เปิดพลาดยังได้ยังได้เวลาเปิดพลาดครับผมโอ้โหนี่มานี่มาจิ้มยาวครับสตันสตาร์ทสตาร์ทเครื่องสตาร์ทสตาร์ทเครื่องย้อนหลังขึ้นมาโดนทัดหนึ่งทีหมุนหมุนหมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบโอ้โหเนต้ามาทันตัดได้ครับเนต้าไปที่โรดิโก้โรดิโก้หมุนคืนครับหมุนโชว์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 หนึ่งรอบโรดิโก้เปิดเข้าในฮาแลนด์ฮาแลนด์ยังเสริมได้ ฮาแลนด์เติมเข้าไปข้างในเฮ้ยเดยองครับเดยองเติมเข้าไปข้างใน
Prendiendo a todos.
ฟินลิปลามเอ็ดคอสซิ่งฮาแลนด์โชว์มาเสาแรกโอ้โห
El centro no
เฉียดเสาครับลูกนี้นิดเดียวครับสองครั้งฮาแลนด์โอ้โห ไม่ได้ครับผมยังไม่ได้ครับผม ครบ90นาทีทด2นาทีครับผม วินิซิอุสโดนตัดลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ยังไงลูดิเกอร์ช้าไปครับผมลูกนี้ลูดิเกอร์
Se terminan los 90
กรรมการเป่าหมดเวลาครับผม full time 90 นาทีครับผม มาต่อกันที่ช่วงทดเวลา ไม่ใช่ทดเวลาครับผมช่วงต่อเวลาพิเศษ
Fútbol, el árbitro
ลิ้นพันเอาจ่ายโอ้โหเกือบจะได้
Todo sigue igual.
เปดี้เปดี้เลยที่เนมาเนมาจิ้มหนึ่งทีเนมา double touch หนึ่งทีเนมาเนมาจะยิงไม่ได้ยิงครับโดนเฟกี้ได้ยองตัดได้ไหลมาที่จูดเบล จูดเบลจูดเบล double touch หนึ่งทีหลอกโอ้โห
Ojo que la defensa
เชียวเนส จ่ายเข้าในวินิซุสวินิซุสวินิซุส double touch หนึ่งทีจิ้มยาวโอ้โห ขาเป็นไว้นิดเดียว
Quiso irse solo, pero lo cortaron
เปดี้จ่ายขึ้นขวาเนมาเนมาลูกเดียวจิ้มทะลุช่องไม่ทะลุครับผมติดลาโคอาลาโคจ่ายพลาดไม่เป็นไรได้อยู่ วิลล่าวิลล่าเดียงหมุนหมุน ฟิลิปลามลองหนึ่งที่จ่ายให้กับ
Es un pase
โรดิโกโรดิโกจิ้มเข้าใน ฮาแลนด์มาแล้วครับโอ้โหฮาแลนด์พลาดครับลูกนี้ สามครั้งครับฮาแลนด์ฮาแลนด์พลาดโล่งๆครับผม
Para evitar quedar
ไปแล้วเนมาครับผมเนมาสวนกลับเนมาจิ้มมาเนมาโอ้โหเนมาโดนเสียบครับลูกนี้ได้ฟาวล์ครับผม โอเคครับผมยังไม่ได้อยู่ คอตากุต้าโอ้โห มีการขยับนิดหน่อยครับผมเปลี่ยนตัวนิดหน่อยครับผม ดูเหมือนจูดเบลลิงแฮมจะหมด พลังจะหมดนะครับผมเราเอาโอ้ ไมเคิลโอลิเซ่ครับลงมาดิเคเลอร์ คอตากุต้าครับ อยู่ที่บอล เปิดเข้าในมงได้แล้วโคโอ้โหเนต้าต่อได้เนต้าไหลมา หมดเวลาครับผม ยังมีอีก
Se escucha el silbatazo.
15 นาทีสุดท้ายครับผมเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ครับเกมนี้โคตรตึงโคตรมันต่อกันเลยครับผมกับ อีก 15 นาทีครับผม อะไรใจมาเวลา
Comienza el tramo final.
เวลาหมุนครับหมุนหนึ่งรอบ
Adelante. Qué apasionante final, querido Diego. Como viene la cosa, estos últimos 15 minutos van a ser dramáticos.
ฮาแลนด์มงไปโอ้โห มีสุดไม่ได้ครับผมโดนสวนแล้วโดนสวนแล้วเดโกมาโรน่าโรดิโกโรดิโกบังบังบังไม่อยู่ครับโดนเดยองตัดได้ เวลาไปที่เดยองที ฟิลิปลามไหลไปที่โอลิเซ่โอลิเซ่ไหลที่วินิซิเซียวินิเซียฟิแป๊บยิงลูกนี้โอ้โห stunning ครับผมลูกนี้ โดนบล็อกได้ครับ
Quedarse con el triunfo.
Lo aplauden desde el
ไปเตะมุมเองเลยครับวินิซิอุสลูกนี้
Es su segundo
เสาไหนดีครับเสาแรก เสาแรกไม่มีคนฉก เฮ้ยโอ้โหโดนตัดได้บันเบเด้บันเบเด้ครับจ่ายลงให้กับไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นไมเคิลโอเว่นโอ้โหฟิลิปลามมาทันครับผมลูกนี้ ฟิลิปลามไปที่ โอ้ย วินิซิอุส จูเนียร์หลอกมาครับ ดับเบิลทัช ดับเบิลทัชหนึ่งที เข้าใน ดับเบิลทัชเข้าใน ดับเบิลทัชหนึ่งที ดับเบิลทัชหนึ่งที ยิงแล้วครับ จะยิงแล้วครับ โอ้โห ติด ติด โอ้โห นิดเดียวครับผม วินิซิอุสโคตรพลิ้ว หมดเวลา extra time ครับผม ในวันนี้ 1 ประตูต่อ 1 นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่
120 นาทีครับ ตัดสินการยิงลูกจุดโทษครับผม โอ้โห
No solo dependen de la habilidad, sino también de la precisión, la justeza.
ไมเคิล โอเว่นครับผม ยิงไปทางขวา ลูกนี้เซฟไม่ทัน
บุฟฟอนพุ่งผิดครับ นำไปแล้วครับ 1-0 เราตามหลังครับ เรายังมีฮาแลนด์ครับ คนที่แรกของเราต้องเป็นพลาด
Haaland se prepara para darle desde los 12 pasos.
ฮาแลนด์ยิงไปทางขวาครับผม โอ้โห
Uno por lado.
ซีแมนพุ่งไม่ทัน พุ่งไปทางซ้ายครับผม โรดริโก้
Rodrigo se prepara para patear
โรดริโก้ยิงยังไงครับ โรดริโก้ยิงไปตรงกลาง โอ้โห บุฟฟอนเซฟได้
ได้ครับ เข้ามือบุฟฟอนครับ ลูกนี้ส่งคืนหลังครับผม
El arquero, ¿eh? Adivinó la punta y se quedó con la pelota.
วินิซิอุสยิงซ้าย โอ้โห เรียบร้อย
Tenía claro a dónde patear y de qué manera. Nada que hacer para el arquero.
El Corinthians
มาราโดน่า
busca el empate en
มาราโดน่าขยับ
definición.
ยิงไปทางซ้ายเหมือนกันครับ โอ้โห บุฟฟอนไม่ได้พุ่ง
กลางครับ นี่บุฟฟอนยืนรอครับผม ไม่ขยับ
Allí se va preparando para la tercera ejecución.
โอลิเซ่ยิงไปทางขวามือ โดนปัดครับ โอ้โห ซีแมนปัดได้ เนย์มาร์ จูเนียร์
Tiene en sus pies el cuarto penal.
เนย์มาร์ยังไงดี เนย์มาร์โดนเซฟครับ โอ้โห บุฟฟอนเซฟได้
Atajó el arquero, se hace grande bajo los tres
ปัดได้ โอ้โห
เดยอง
Se prepara.
ยิงทางซ้ายครับผม เรียบร้อยครับผม
¡Gol! Abajo, estirado junto al palo izquierdo.
ผม
Ejecutó con frialdad y seguridad.
บัลเวร์เด้มาแล้วครับ ยิงไม่เข้า
Pocas chances.
Ya no hay margen de error. No puede fallar este penal.
บัลเวร์เด้ไปทางตรงกลาง โอ้โห
Mantiene con vida el equipo.
พุ่งไปทางขวาโอ้พุ่งไปทางซ้ายนะครับผม
Seguro desde que apoyó la pelota en el punto penal.
Rodrigo tiene en sus pies el triunfo.
โรดิโก้ครับผม
Si lo mete, gana
ซ้ายมือ ยิงเข้านี่จบครับ ปัดได้โอ้โห
El 1.
โอ้
Mantiene viva la ilusión.
ซีแมนมาทันอีกแล้วครับ
Estupendo el arquero. Le adivinó la intención y mostró unos reflejos impresionantes.
เปิดตีครับผม
Así se prepara para el primer penal de esta definición.
เปิดตีทางไหนดี เปิดตียิงทางโอ้โหซ้ายมือครับบุฟฟอนพุ่งไปทางขวา
Excelente remate. Se perfiló, engañó al arquero y se lo tiró a la otra punta.
นันเนส
Pumas de la UNAM
นันเนสไปทางซ้ายเรียบร้อยครับผม ซีแมนพุ่งไปทางขวาครับ
ซีแมนพุ่งทางขวาครับผมโอ้โห เสมอกันที่4-4ครับ
Acomodó la pelota. Remate
เบนไว้ครับยังไงดีเบนไว้
เป็นไว้ครับกองหลัง
Para el séptimo penal.
เบนไว้ยิงตรงกลางโอ้โหบุฟฟอนเซฟได้
บุฟฟอนเซฟได้ตรงกลาง2ครั้งแล้วครับผม
Araujo tiene en sus pies la
เอาแล้วครับผมนี่คือเกมนี่คือลูก
ตัดสินนะครับผม
Araujo con
แล้วโคยิงไปทางซ้ายโดนปัดครับโอ้โห ยังอยู่
Atajó el arquero. Mantiene con vida al equipo.
ครับขวาบนโดนเซฟโอ้โหเสมอกัน4-4ครับยังไม่มีใครได้เปรียบ ยิงเพื่อนำครับผม
Estamos por el octavo penal. A ver qué pasa.
โกตากุตายิงไปทางขวาโอ้โห
Parece que no le pasó la presión.
บุฟฟอนไม่ได้เซฟครับ
บุฟฟอนไม่ได้ขยับครับผม
Quisiera estar en el lugar de este
เอาแล้ว
Si lo erra, pierde el partido.
เอาแล้วครับฟิลิปลามครับผม
De la UNAM
ฟิลิปลาม
Este penal para seguir en
ลามขอหวดแสงหน้าตรงกลางครับโอ้โห
เรียบร้อยยิงตรงกลางครับกวาเดโอมาแล้ว
Si estaba nervioso, no se notó. Ejecutó con mucha seguridad.
กวาเดโอซ้ายหรือขวาครับยังไงดี
Estamos llegando al final de la ronda.
บุฟฟอนรอทางซ้ายแล้วครับ
Noveno penal, amigo del fútbol.
กวาเดโอโดนปัดครับโอ้โหบุฟฟอนเซฟได้
El arquero adivina y tapa el remate.
เวลามาแล้วครับตัดสินเกมนี้ด้วยเวลาแน่นอนครับผมเข้าคือชนะเลย
¿Podrá sentenciar la historia?
เวลายิงไปโดนโอ้โหมุมเดิมครับโดนเซฟซีแมน
El uno, mantiene viva la ilusión.
ซ้ายมือซีแมนโอ้โห ถึง
ลูเบนดิอาร์ลูเบนดิอาร์ยิงไปทางขวาโอ้โหไม่ได้เซฟครับผม
เรียบร้อยครับบุฟฟอนไม่ได้ไปไหนครับผมรอตรงกลาง
Con frialdad y seguridad. Cuando el penal se patea así, el arquero
เนสตาเป็นผู้ตัดสินครับผมยิงเข้านี่คือไปต่อเนสตายิงโดนปัดได้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมแยกย้ายครับผมอย่างนี้ กลับบ้านดีกว่าครับผม เดี๋ยวเกมหน้ามีอะไรมันๆ สนุกๆ เดี๋ยวลงคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ขอแยกย้ายก่อนครับ
Esfuerzo enorme.
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Señoras, señores.